I T Corner.
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ ITCORNER หลากหลายแง่มุมสาระน่ารู้ รวมถึงนวัตกรรมและความก้าวหน้าทางวิทยาการด้านคอมพิวเตอร์ กับดิฉัน วัชราพรศรีนุช ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม มหาวิทยาลัยรามคำแหง หรือ อาร์ ยู ที วี กับเรื่องราวที่น่าสนใจตลอด สามสิบ นาทีในรายการ สำหรับวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เชิญไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ
เริ่มต้นรายการวันนี้ด้วยเรื่องของกระดาษอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ การคิดค้นและพัฒนาจนสามารถผลิตกระดาษอิเล็กทรอนิกส์นั้น ก็เพื่อรับมือกับต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้น ทรัพยากรธรรมชาติที่กำลังร่อยหรอน้อยลงนั่นเองค่ะ Electronic Paper หรือกระดาษอิเล็กทรอนิกส์ เป็นอุปกรณ์แสดงผลที่เลียนแบบการทำงานของกระดาษ ด้วยการใช้สนามไฟฟ้า บังคับให้ผงหมึกวิ่งไปอยู่ในที่ที่เราต้องการ บนพื้นผิวฐานรองที่บรรจุมันอยู่ ทำให้มันแสดงภาพหรือตัวหนังสือให้ผู้คนอ่านออกมาได้ค่ะ กระดาษอิเล็กทรอนิกส์ จริงๆ แล้ว ตัววัสดุฐานรองไม่ใช่กระดาษ แต่เป็นพลาสติก ทำให้มีความยืดหยุ่น ปรับโค้งงอได้ การทำงานต่างจาก แอล ซี ดี ตรงที่ e-paper นั้น อาศัยแสงธรรมชาติที่สะท้อนจากผงหมึกนำไฟฟ้า เข้าสู่ตาของผู้มอง แต่ แอล ซี ดี อาศัยแสงจากฉากหลัง ผ่านชั้นผลึกที่ทำหน้าที่อนุญาต หรือไม่อนุญาตให้แสงผ่านออกมา e-paper จึงไม่ต้องการแสงจากฉากหลัง อุปกรณ์แสดงผลที่ใช้เทคโนโลยีนี้จึงประหยัดไฟมากกว่า คือเมื่อแสดงผลหน้าไหนอยู่ เราก็สามารถปล่อยให้แสดงผลอยู่อย่างนั้นไปตลอด โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าอีกเลยก็ได้ การแสดงผลจึงเหมือนกระดาษมากค่ะ ล่าสุดนักวิทยาศาสตร์ชาวไต้หวัน ได้ออกมาแถลงข่าวถึงความสำเร็จในการพัฒนากระดาษอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-paper โดยระบุว่าสามารถเขียนซ้ำใหม่ได้ด้วยความร้อน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะไม่ต้องใช้ไฟฟ้าในการทำงานอีกด้วยค่ะ กระดาษอิเล็กทรอนิกส์ที่พัฒนาโดยชาวไต้หวันนี้ มีชื่อเรียกว่า ไอ ทู อาร์ e-paper จุดเด่นคือการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะความสามารถในการเขียนใหม่ได้ โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้า จุดนี้เองทำให้ ไอ ทู อาร์ e-paper มีความแตกต่างจากกระดาษอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้กันในเครื่องอ่านอีบุ๊กปัจจุบัน เพราะกระดาษไฮเทคเหล่านั้นยังคงต้องใช้ไฟฟ้าในการเปลี่ยนข้อมูลบนหน้ากระดาษอยู่ค่ะ ล่าสุด เทคโนโลยีกระดาษอิเล็กทรอนิกส์ ไอ ทู อาร์ e-paper เป็นฝีมือการพัฒนาของสถาบันวิจัย Industrial Technology Research Institute ของไต้หวัน โดยมีกระบวนการทำงานและการบันทึกข้อมูลลงบนหน้ากระดาษ จะอาศัยแค่ความร้อน เพื่อบันทึกภาพที่ต้องการลงบนแผ่นที่มีคุณสมบัติคล้ายจอ แอล ซี ดี แต่มีความยืดหยุ่นและบางจนม้วนได้ ไอ ทู อาร์ อี Paper ยังสามารถทำงานร่วมกับหน่วยความจำได้ด้วยค่ะ เช่น ในกรณีที่ต้องการทำป้ายที่สามารถโปรแกรมให้เปลี่ยนภาพที่แสดงเมื่อถึงเวลาที่กำหนดด้วยคุณสมบัติการทำงานของกระดาษอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถแสดงผลได้โดยไม่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้า อีกทั้งยังสามารถลบเพื่อแก้ไขข้อมูลใหม่ซ้ำได้ ไม่เหมือนกระดาษที่พิมพ์แล้วไม่สามารถลบได้ โดยใช้เครื่องที่มีลักษณะการทำงานคล้ายแฟกซ์ เพียงแค่ป้อน e-paper เข้าไป ก็จะทำการลบข้อมูลออกไปหมด เหมือนเป็นแผ่นใหม่ เพื่อนำกลับมาใช้พิมพ์ซ้ำได้ ไอ ทู อาร์ อี Paper จึงเหมาะกับการทำเป็นป้ายกระดาษที่ใช้ติดตามร้าน เพื่อลดการใช้กระดาษจริง ที่ต้องมีการตัดไม้ทำลายป่า ซึ่งกระดาษอิเล็กทรอนิกส์นี้สามารถลบและบันทึกข้อมูลเข้าไปใหม่ได้ถึง สองร้อยหกสิบ ครั้ง หรือลดการทำลายต้นไม้ได้ หนึ่งถึงสอง ต้นต่อแผ่นค่ะ โดยทีมวิจัยคาดว่าจะสามารถเพิ่มจำนวนครั้งเป็น ห้าร้อย ครั้ง ภายใน สอง ปีข้างหน้าค่ะ อีกทั้งสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับผลิตภัณฑ์ อย่างหนังสือดิจิทัล กระดานข่าวอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งขนาดเล็กและใหญ่ ที่ต้องการพลังงานไฟฟ้าต่อเนื่องค่ะ เดิมทีนั้น กระดาษอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-paper เป็นเทคโนโลยีการแสดงผลที่เลียนแบบลักษณะการใช้หมึกบนกระดาษปกติ แต่แตกต่างจากจอแสดงผลแบบจอแบนโดยทั่วไป ตรงที่มีการใช้แบ็คไลท์ และสามารถบันทึกข้อความและภาพได้ โดยไม่ต้องอาศัยไฟฟ้าค่ะ กระดาษอิเล็กทรอนิกส์นั้นมีการพัฒนาขึ้นมาเพื่อเอาชนะข้อจำกัดของจอมอนิเตอร์สำหรับคอมพิวเตอร์ ตัวอย่างเช่น การใช้แสงแบ็คไลท์ของมอนิเตอร์นั้นทำให้สายตาของมนุษย์ล้า ขณะที่กระดาษอิเล็กทรอนิกส์นั้นสะท้อนแสงคล้ายกระดาษปกติ เมื่อวางเป็นมุมเอียงจะอ่านได้ง่ายกว่าจอคอมพิวเตอร์ นอกจากนี้ยังมีน้ำหนักเบา ทนทาน และโค้งงอได้มากกว่า เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีจอแสดงผลแบบอื่นๆค่ะ กระดาษอิเล็กทรอนิกส์นั้นมีการพัฒนาครั้งแรกในราวทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยนิก ชริดอน แห่งศูนย์วิจัยพาโลแอลโตของซีร็อก กระดาษอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นแรกเรียกว่าไกริคอน ประกอบด้วยทรงกลมโพลีเอทิลีน มีขนาดระหว่าง ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย ไมโครเมตร ทรงกลมนี้ถูกฝังอยู่ในแผ่นซิลิโคนโปร่งใส แต่ละลูกจะแขวนลอยอยู่ในฟองน้ำมัน ทำให้มันสามารถหมุนไปได้โดยอิสระ สภาพขั้วของแรงดันไฟฟ้าที่จ่ายขั้วไฟฟ้าแต่ละคู่ จะพิจารณาจากด้านขาวหรือด้านดำที่หันขึ้นด้านบน และจะทำให้พิกเซลสีดำหรือสีขาวปรากฏขึ้นค่ะ เมื่อมาถึงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีการประดิษฐ์กระดาษอิเล็กทรอนิกส์อีกชนิดหนึ่งขึ้นมา โดยนายโจเซฟ จาคอบสัน ซึ่งภายหลังได้ร่วมก่อตั้งบริษัท E-Ink ขึ้น และได้เป็นพันธมิตรกับ Philips Components ต่อมาได้พัฒนาและทำตลาดเทคโนโลยีดังกล่าวอย่างจริงจัง E-Ink ได้พัฒนาตัวต้นแบบของกระดาษอิเล็กทรอนิกส์ออกมาหลายรุ่น โดยอาศัยหลักการบรรจุแคปซูลนับล้านอัน เอาไว้ระหว่างแผ่นพลาสติกสองแผ่น ซึ่งมีชั้นใสๆนำไฟฟ้าติดอยู่ด้านหนึ่ง และใช้เทคโนโลยีของเพจเจอร์ ในการส่งข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ไปสู่ดาวเทียม และส่งสัญญาณต่อไปยังเสาอากาศ ซึ่งจะส่งข้อมูลต่อไปยังเสาอากาศอันต่อไป โดยใช้คลื่นวิทยุ จนไปถึงเสาอากาศที่ต่ออยู่กับบอร์ดวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้แสดงผลค่ะ กระดาษอิเล็กทรอนิกส์นั้นแตกต่างจากหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีใช้อย่างแพร่หลายในปัจจุบัน หนังสืออิเล็กทรอนิกส์จะมีลักษณะที่คล้ายกับจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะแสดงผลด้วยการใช้ผลึกคริสตัลเหลว ตัวหนังสือก็ดูไม่เหมือนหนังสือจริงนัก คือมีลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมทื่อๆ กับจอภาพ ต่างจากหนังสือที่ทำจากกระดาษอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นหนังสือจริงๆ และให้ความรู้สึกเช่นเดียวกับการอ่านหนังสือจริงๆด้วย เพราะคุณสามารถพลิกอ่านได้ทีละหน้า ไม่ใช่คลิกเพื่ออ่านหน้าต่อไปค่ะ